เธอเธอปืนเรามีแมวด้วย ดูแมวไหม สวัสดีวาเลนไทน์นะครับทุกคนนี่ Valorant เขามีกิจกรรมนะ จับมือกันเข้ามา Duo Day ซิแค่ login ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ก็รับบัดดี้แบบ dynamic สุดน่ารักการ์ดผู้เล่นแบบเคลื่อนไหวได้ และสเปรย์เอฟเฟกต์ไปได้เลยโหยของดีทั้งนั้นโถไอเราก็นึกว่าฟรีนะ อุตส่าห์รีบเข้าเกมมาดูนะครับผม แต่ก็เข้าใจได้แหละว่าของเท่แบบนี้มันจะฟรีได้ไง อะดู นี่ ตาเป็นแสงเป็นแสง ขยับได้ดุกดิกดุกดิกน่ารักจัดเฮ้ยตอนแรกนี่ผมแบบจะ login รับไว้ทุก ไอ ดี เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น Limited Edition นะครับทุกคน เออ ผมจะแบบหาเปิดหลาย ไอ ดี แล้วก็ login สะสมไว้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นของ rare นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถเติมเกมกับที่นี่เลย Richman Shop เกมเมอร์ที่กำลังมองหาร้านเติมวาโลถูกๆ ไว้ซื้อ skin แจ่มๆ และปลอดภัยอยู่แล้วก็ต้องนี่เลย Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Valorant ในราคาถูก ผ่อนได้มีเงินคืน เข้าไวใน ห้า นาที การันตีความปลอดภัยจากผู้ติดตามใน LINE มากกว่า ห้าแสน คน พิเศษเกมเมอร์ที่เติมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้สะสมไว้ลดครั้งถัดไปสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมหนักก็แบ่งจ่ายสบาย สิบ เดือน ใช้เพียงบัตรเครดิตใบเดียว ไม่ว่าจะเติมช่องทางไหนกับเรา ก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน มีบริการเติมเกมชั้นนำและบัตร Riot ให้เลือกเติมอีกเพียบ เติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูก ผ่อนได้มีเงินคืน เข้าไวใน ห้า นาที ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค ผมก็ยังมีเงินเหลือจากรอบที่แล้วนะครับ พอเติมครั้งเดียวเนี่ยคุ้มเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวจะจัดเลยละกันสำหรับเอ่อ Duo Day Buddy ตัวนี้นะครับ มันเป็น limited เนาะ น่าสะสมมาก มันขยับดุกดิกดุกดิกดุกดิกได้นะ และเออซื้อแยกไม่ได้ด้วยนะครับ ดูสิ ไม่มีให้กดซื้อแยกด้วย หลายคนคงแบบ อ่า ไม่อยากได้อันนี้ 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 อยากได้แค่ดุกดิกอันนี้ ไม่ได้นะครับ เขาขายรวมนะครับ <laughs> แต่ว่าสเปรย์เหมือนว่าจะมีเอ่อเสียงด้วยใช่ไหม การ์ดนี่ขยับได้เนาะ แล้วสเปรย์เหมือนจะไม่รู้ขยับได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองเช็คอีกทีนะครับ ลุย ฝากกดไลค์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ช่วยกดไลค์เอาสัก หนึ่งพัน ไลค์เลย เป็นการสะสมแต้มนะครับ เพื่อ skin ต่อๆไปอีกนะครับผม อันที่แล้วก็โอ้โห ขอบคุณมากเลย หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์นะครับ skin ที่แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ ขอบคุณมากครับ ฝากทุกคนนะครับ นานๆขอไลค์ที ไป วู้ let's go favorite เลยของดีนะครับ บัดดี้ขยับได้เนี่ย ตอนนี้มีหนึ่งนะครับ กระต่ายเนาะ นี่กระต่ายแสงจันทร์ แล้วก็มังกรเนี่ยสองนะครับ แล้วก็เจ้าวัวสามนะ และล่าสุดนะครับ เจ้าแมวนะ Duo Day Buddy สี่นะครับ ใครพอจะรู้อันอื่นอีกไหมก็ลองคอมเมนต์นะครับ ผม ผมนึกออกแค่สี่อันเนี่ย อ่า มาดูบัดดี้ในเกมกันนะครับ ตอนแรกจะเป็นสีส้มแบบนี้ใช่ไหมครับ เป็นร่างแรกเนาะ อ่า แล้วเวลายิงเนี่ยก็จะมีร่างที่สองนะครับ ก็คือเหมือนร่างโมโหนะ อ่า มันก็จะเป็นสีส้มๆนะครับผม อ่า แต่ถ้าเรา drop ปืนให้เพื่อนเนี่ย ปั๊บ แล้วเราซื้อใหม่เนี่ย มันจะกลายเป็นร่างชมพูทันที เป็นไง ทุกคนเจ๋งวะ ตาของเขานี่ก็จะเป็นรูปหัวใจด้วยนะฮะอ่าก็คือถ้าเรา drop ปืนให้เพื่อนเนี่ยก็เหมือนจะแบบเป็นการให้เป็นการแสดงความรักนั่นเองนะครับ เวลายิงเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์หัวใจวิ่งด้วยนะครับเอฟเฟกต์หัวใจโผล่ขึ้นมาเนาะสวยมากนะครับสวยมากบัดดี้นี้ limited ด้วยนะทุกคนโอ้โหแบบโคตรเจ๋งอ่ะเออ คนสวยลองเปล่าเฮ้ยอ่ะอ่ะ นี่ อยากได้ป่ะเจ็ด bye bye เอ้
พี่ครับมันมาบีครับพี่ ช่วยผมหน่อยครับ
โอ้ยมา B โอเคโอเค โอเคไปลุยลุยลุยไปช่วยเพื่อนก่อน นี่วางแล้วเหรอ
Spike planted.
ว้าวว้าว
One enemy remaining.
โอ้ย เสร็จยิงมันเสร็จ
สายสายสวยครับ
โอ้สวยสวยสวย
โอเมนแคร์บัตรูมหน่อย
Last player standing. One enemy remaining.
บายบายบาย
Spike planted.
สวยฮะ
สวยสวย
อ้าวเราไปอยู่นี่เอ อาเซตนะไปคนสวย นี่ ดูสเปรย์เขาหน่อยว่าเขาสเปรย์มีเสียงปะเฮ้ยมีเสียงสเปรย์มีเสียงทุกคนดู ฟีด เฮ้ยอย่างเจ๋งอะ
One enemy remaining.
เฮ้ยเหมาหมดเหมาหมด ลองดูท้าย เฮ้ย เฮ้ยสวย
My territory, my...
เงียบปาก เธอบ้านเรามีแมวนะ <laughs> กระต่ายก็มี
Spike down B. One enemy remaining.
ร้อยสี่ห้าแล้วอ่ะ
นู่สวยคาเพื่อน
ไม่ตายได้อย่างไรนี่
Spike down A. One enemy remaining.
เฮ้ยได้ตัวเดียว <laughs> ตายคู่กันไปเลย
สวยสวยสวยครับสวย
ตายกันแบบคู่รัก
One enemy remaining. thirty seconds left. Spike down A.
แหลมแหลม
สวยเก่งมาก
One enemy remaining.
วู้
สวยครับสวยตัวสุดท้ายแล้ว
มาอีกแล้ว เออยิงมัน
ตัวสุดท้ายแล้ว
วู้สวยครับ
สวยครับสวย พี่พี่มากี่คนครับ
ผมมาคนเดียวครับ <chuckles> กดเก็บเวลมาแบบว่าเหงามาก
มามามาเล่นด้วยกันนะ
ได้ครับๆ
เฮ้ย
เชิญมาเลยครับ
เขาขอกันเล่นในวันวาเลนไทน์ว่ะ
ลงได้ครับ บี ลอง
เฮ้ย
โมเมนต์ทีพีทีพีเดี๋ยว
ไปแล้ว
Player standing. One enemy remaining.
<laughs> ไปไม่ทัน
Spike down B.
โอ้ย
มันแคป
สวย แล้วเข้าไปวางแล้ว กำแพงแล้วก็วางเลย
แผนแผนแผน
Spike down B. One enemy remaining.
มา จีจี
Ace. Attackers win.
เป็นไงทุกคนบัดดี้ใหม่สวยไหมครับชอบกันไหมเอฟเฟกต์การใช้งานสวยชัดแจ่มมากเลยแถมมีหลายร่างอีกผมให้คะแนนสิบเต็มสิบไปเลยครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ